ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่เทศบาลตำบลทับมาและศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุตำบลทับมานำผู้สูงอายุตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งภิกษุสงฆ์เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2567 มุ่งส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมที่หลากหลาย เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2567 ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง นางสาวเรวิยาขจิตเนติธรรม ปลัดเทศบาลตำบลทับมารักษาการแทนนายกเทศมนตรีตำบลทับมา เป็นประธานเปิดโครงการสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์คุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุตำบลทับมาโดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเนื่องในวาระขึ้นปีใหม่ 2567 นำผู้สูงอายุหมู่บ้านในตำบลทับมาทั้ง 8 หมู่บ้านทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์จำนวน 14 รูป กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมและบรรยายธรรมะสำหรับผู้สูงอายุ กิจกรรมสันทนาการและกิจกรรมแสดงศิลปวัฒนธรรมของผู้สูงอายุทั้ง 8 หมู่บ้านนอกจากนั้นยังมีกิจกรรมจับรางวัลมอบของขวัญให้กับผู้สูงอายุเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ด้วย ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวมุ่งส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมที่หลากหลายครอบคลุมทุกด้าน ความต้องการของผู้สูงอายุ รวมทั้งเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติงานของอาสาสมัคร จิตอาสาในการขับเคลื่อนงานด้านผู้สูงอายุ และพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุให้เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัวชุมชน และสังคมอย่างเต็มที่ต่อไป ทั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ดีและเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สอดคล้องกับสังคมผู้สูงวัยของประเทศไทย
เอาเป็นว่าเราผ่านมาได้อยู่เพราะบุญนะโยมนะ บุญของเรา
ระวังบังหน้าเพื่อน กลับมาโอเค
โอเค
รีแลกซ์ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับผมไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ นะครับวันนี้ให้สนุกสนาน
โอเค
ก็อยากจะพูดถึงความรู้สึก ที่พวกเราได้เคยร่วมงานกันมา จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2560 อันนี้แหละครับ
ขอปรบมือดังๆด้วยครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆ
เป็นรางวัลที่หนึ่งชิ้นแรกนะครับเหมาะสมและสมควรนะครับ
คุณวัชรี
อาเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเชิญ
เต้น
ครับ
นะคะ
ดีครับสนุกครับ
ท่านต่อไปชื่อคุณ สะอิ่งใช่ไหมเทพารัตน์
นะครับ
ขอเสียงปรบมือแสดงความขอบคุณท่านรองชัดแข็งหน้าและรองซิชาตินะคะคุณสอง เราอยู่ข้างล่างเดี๋ยวคนต่อไปนั่นไหนนะโกยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง